มาดูข่าวดีของแฟนฟุตบอลนะคะ ความคืบหน้าการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 วันนี้นายกรัฐมนตรีแถลงภาครัฐ ผนึกกำลังภาคเอกชนถ่ายทอดสดฟุตบอลยูโร 2024 ซึ่ง PPTV HD 36 ของเราร่วมถ่ายทอดสดด้วยค่ะ การแถลงข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 11:30 น.ที่ผ่านมานะคะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี เป็นประธานในงานแถลงข่าว โดยมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี นางสาวจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เป็นผู้สนับสนุน และคณะผู้บริหารกกท.ร่วมงานกันณตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวว่ารัฐบาลส่งเสริมและพัฒนาด้านกีฬา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของประเทศสำหรับการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ในครั้งนี้ รัฐบาลได้เป็นหลักในการประสานความร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อถ่ายทอดสดการแข่งขัน ผ่านฟรีทีวี ประกอบด้วยบริษัทซัมมิตฟุตแวร์จำกัดหรือแอโรซอฟท์บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน และบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือว่าบางกอกแอร์เวย์สที่ร่วมกันสนับสนุนการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2024 ระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม 2567 ในส่วนของภาครัฐโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เตรียมจัดกิจกรรมสร้างกระแสการชมและเชียร์ฟุตบอลยูโร 2024 เพิ่มเติมภายในสนามกีฬาหัวหมากอีกด้วยค่ะ
ครับ